เน่าเลยมั้ยล่ะมึง ตอนนี้ผนังลูกค้าเนี่ยรั่วเป็นเยี่ยวเลย บอกแล้วว่าให้เช็คพื้นที่ก่อนติดตั้งเนี่ยไปเช็ดให้เขาเลย เคสเนี้ยเจอโคตรบ่อยเลย ที่เคยบอกไปอ่ะก่อนเข้าคอนโดอ่ะต้องตรวจอะไรมั้ง
อย่างแรกเลยก็คือเช็คกับนิติก่อน ถ้าไปเจาะมั่วๆทำอะไรมั่วๆเนี่ยเขาปรับตังค์เลยนะฮะ บางทีอ่ะผนังของลูกค้าที่ติดตั้งทีวีอ่ะกับห้องน้ำเป็นผนังเดียวกัน เจาะไปปุ๊บเจอท่อน้ำนี่รั่วเลยครับ ยิ่งปลั๊กไฟเนี่ยตัวดีเลยครับ ย้ายสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยประกันหมดทันทีเลยนะฮะ อย่างข้อ2ครับเรื่องอ่ะตู้ที่จะเอาไปไว้ปลายเตียงฮะ
เออ
ซึ่งคอนโดแต่ละที่อ่ะมันมีระยะไม่เหมือนกันเนาะไม่ได้วัดขนาดมาให้ดีอ่ะตู้มันจะเปิดไม่ได้ครับ
เปิดไม่ได้ ก็ไม่ต้องใช้สิคะ
ยังใช้อยู่
อ๋อโอเค เออแล้วมันแก้ยังไง
อย่างแรกเลยไม่ใส่หน้าบาน อย่างที่สองก็คือเป็นตู้บานเลื่อน แต่ของเรามีล้ำกว่านั้นนะ ของเราสามารถที่จะยืดหดความลึกของตู้ได้
เอาอะไรมาวางมั่วๆนี่คือใช้งานเฟอร์ไม่ได้
แล้วก็อย่างพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าก็เหมือนกันครับ เครื่องซักผ้า ตู้เย็น ทีวี มีผลกับการติดตั้งชุดเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเลย ยังมีอยู่เคสหนึ่งฮะ ลูกค้าไปซื้อทีวีทีหลัง แต่ไม่ได้วัดขนาดของพื้นที่ติดตั้งมา สุดท้ายก็ต้องเอาทีวีไปคืนนะ ใหญ่เกินพื้นที่ไป
ถ้ามันเป็นชุดครัวใช่ป่ะ ก็ต้องดูด้วยนะว่ามีช่องใส่ไมโครเวฟไหม บางอย่างเราแก้ไขให้ได้เฟอร์ของเรานี่มันเป็นเฟอร์ที่ยืดหยุ่นมากๆ การปรับแต่งหน้างานอ่ะ อันนี้เราปรับให้ได้อยู่แล้ว เหมาะมากๆสำหรับคอนโด แต่บางอย่างเรายังไงก็แก้ไขไม่ได้นะ เวลาไปวัดพื้นที่หน้างานคุณลูกค้าบอกให้ครบช่วยเขาทุกอย่างจนลูกค้าได้ห้องที่สมบูรณ์แบบ ก็ไปลองดูเอา